เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับพบพ่อกับลุงโบคือเก่านั่นล่ะครับ ลุงโบก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการทำมาหากินอีกมื้อนึงพี่น้องยกย่อว่าซั่น ยกยอปลาน้ำแดงว่าซั่นพี่น้องเอ้า อีแม่มาได้ทางกูแก้วว่าซั่น กูแก้วอุดรเฮานี่แล้วว่าซั่นเอาได้บ่ว่าซั่น เอาเบิ่งสะดุ้งพี่น้อง
ได้จ้า
ว้ายพี่น้องเอ้ย มาโพดมาโพดแต่ปลาบาดเนี่ย ยำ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 เลยสะดุ้งจักเส้นแม่
สองเส้นจ้า
สองเส้นปลาพี่น้องสองเส้น <laughs> ปลาน้อยบ่เหลือแล้วครับ <laughs>
เหลืออยู่เหลืออยู่
เอาเหลืออยู่ว่าซั่นเอาเหลือไข่มัน <laughs> เอาพี่น้องสะดุ้งสองเส้นจักศอกแม่
11 ศอก
11 ศอกพี่น้องเอาพอได้อยู่ได้กินแล้วครับ น้ำท่วมไปเบิดว่าซั่นพายุเข้าวันอาทิตย์นี่แหละครับเอา เบิ่งกันพี่น้องได้ว่าจังหวะเนี่ยมา
รุ่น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 
มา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  ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะพี่น้อง เอา โอ้ยมาคักมาแน่แต่จังหวะนี่บาดนี้หนึ่งหอบหนึ่งกอบว่าซั่นบ่ว่าได้หอบแล้วพี่น้องเด้อกอบซะก่อนเอามือกอบ <laughs> อย่าเพิ่มหอบแต่ว่าซั่นบ่มันได้หลายว่าซั่น <laughs> หนึ่งกอบว่าซั่นปลาน้อยพี่น้องปลาน้อยก็แซ่บพี่น้องก้างน้อยครับ ปลาใหญ่กับก้างใหญ่พี่น้องก็แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะพี่น้องเนาะ หากินปลาน้อยหรือปลาใหญ่ เคยเห็นเล่าอยู่ครับอ้าวเล่าเสี้ยนสะดุ้งฟังตัวนี้
ไปแล้ว
เล่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเสี้ยนสะดุ้งฟังเด้ครับนะ เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันครับ นั่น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 ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ นั่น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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ยำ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 พี่น้องเอ้ยปลาตื่นน้ำน้ำตื่นปลาพี่น้องพวกละครับได้หนึ่งกอบว่าซั่นบ่ว่าได้หอบเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ทันได้หอบบ่ทันหอบ
หนึ่งกอบ เดี๋ยวอีกจักระยะหนึ่งพวกละอีกโดนเติบอยู่จะได้หนึ่งหอบเพราะว่าหลายกอบก็สิเป็นหอบแล้วพี่น้อง
มันก็ได้กรอบเดียว
<laughs> ปลาเบือนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาทั้งคุณเป็นไดแอวแล้วว่าซั่น เอาเบิ่งกันครับ
มันอยู่แล้วไงพูดอะ
นั่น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 
ว่ามันมาหน่อยด้วยนะ
ปาด
บาดนี้สิแม่นหอบที่ดอก
เลยกรอบแล้วพี่น้องสิเป็นหอบแล้วครับ เอาพี่น้องเลยกรอบครับเลยกรอบ เอา หัวไปหัวมันนะพี่น้องเอ้ย
ไฟก็อยากเบิ่งปลาก็อยากได้บาด
หัวไปหัวมันเบิ่งเอาครับ ระวังเอาครับผม
ปลาก็อยากได้บักไฟก็อยากเบิ่งบาด
ปลากระตื้นบังไฟบังไฟกระตื้นปลาละพี่น้องเอา กูแก้วสีถาดเอาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดแล้วครับเอาเบิ่งกันพี่น้องไม่ยังล่ะ ของนี้เคยมีปลาคันเคยมีปลาจังไดก็ต้องมีปลาพี่น้อง พวกละครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยจากว่านี่อ้าว เบิ่งกันครับ ยำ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 เลยครับ โอ้เกินกรอบอยู่หรอกพี่น้อง พวกละครับเอาใกล้สิหอบแล้วล่ะ พวกละครับเอาสุดยอดครับสุดยอด โอ้ยคือบ่เฮ็ดต่อกันกระซ่อน เฮ็ดต่อกันแม่เฮ็ดคือยังเงินไปลงปานแม่
อันต่อกันบ่ได้เอามาว่ามันสิบ่
มันนี่อยู่ว่ามันพลุงพลังเลยบอกมา
ว่ามีปลาน้อย
บ่
เออ
เฮ็ดแบบ จังซี่มันต้องเฮ็ดใส่อันนั้นน่ะเฮ็ดใส่อัน กระซ่อนต่อของรถมันค่อยบ่ยากเท่หามันหลุด
จับคนมาผีดีวัน
เมื่อวานมาบ่
มา
อ้าวเมื่อวานก็มาว่าซั่น
มือบ้านก็มาเบิ่งข้าวปอน
โอ้เมื่อวานมาเบิ่งกระฟ้อนเขาเจ้าแห่ขบวนนั่นบ่
ว่าช่วงมัน ตึกสะดุ้งกันว่าตึกสะดุ้งคุณเลิกคุณจับแม่
ลักได้มายกมาว่านนี่
มาก็จะเอามันยกขึ้นนี่แล้ว
พอได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
อ้าวพอได้อยู่ได้กินละพี่น้อง เอาไม่แล้วครับจังหวะนี้เอาเบิ่งกันพี่น้อง
เอาไปแล้ว
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา น้ำคุณกับพ่อได้อยู่พี่น้องน้ำใสเนี่ยจะไปหวังสิได้ปลาง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ ปลามันตาดีก็ยังเนี่ย ขน้ำคุณนี่กับใจจังซี่ล่ะพี่น้องเอา
นะ
ดีใจน้ำเล่าครับได้เทียละหยุม
ขามาหักมาหักขา
ได้เทียละกอบ
นั่นอยู่
เอาผู้เขาเจ้าเขาป้าก็ดงดูเขาเจ้าก็ พ่อไม่หัวก็ตัดไม่ขาสุรุงสิล่ะพี่น้องเอา เบิ่งกันครับ จังหวะนี้เป็นจังได
รุ่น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 อีก
มันอยู่แล้วเว้ย
เอาสองเส้นพี่น้องสองเส้น
มันมาอยู่แล้วมันมา
สองเส้น 11 ศอกล่องเบิงล่องเบิงพี่น้องมันเป็นจังได
ปางเดี๋ยวจะไป
มันมาโดดตลาดแต่ว่ามันถึงมีปลา
โดดจังไดปานบ่ไปกลางไหม
เอา ปลานี่เป็นปลา
ปานมาน้ำขอบผู้เจ้านี่ไหม
น่าจะเป็นปลากุ้มครับ ปลากุ้มเพราะว่ามันบ่ค่อยโดด คันปลาสร้อยเนี่ยมันแซวสะเลยนี่
ปลาขาวหัวเฉีแข็ง
ซ้ำนี่ เอา ปลากุ้มบ่ค่อยโดดดอกพี่น้องมันยำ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 สิล่ะครับ
โอ้คันในบาทซ้ำนี่ จะว่ามีหมองไว้หรอกบาดย่ามเมื่อนั่นหาบเมื่อเด้อ
เสียไปเฮ็ดจังไดล่ะเฮ็ดปลาแดกวะแม่
มาหาบเอารถแก้ว
ฮะ
มาหาบเอารถแก้ว
โอ้ยบ่หาบเอารถแก้วว่าสั่นว่าโอ
ไม่ยี่หนึ่ง ต้องเอาเขาออกตั้ว
เอาเนี่ยคือสูตรเฮ็ดน้ำปลา
เฮ็ดน้ำปลาได้
เฮ็ดปลาร้าได้ปันปลาร้าแต่ว่าสามารถที่เสียไปเฮ็ดน้ำปลาได้น้ำปลา แท้
ปลาของแท้
ปลาของแท้พี่น้อง
ขี้ปลาก็ไม่ได้ถิ่มดิครับนี่
เฮ็ดไหนล่ะ
บ้านในหลอดนี่ เอาไปเฮ็ดอันปุ๋ยหมัก
โอ้เอาจังหวะนี้ได้หลายโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คั่วพระท่านดอกเจ้า
โพดโพคักแน่
คั่วพระท่านเลย
ต้องหาคนมาซอยคั่วด้วยนี่ มันก็สิได้แม่นบ่
เอาบ้านในหลอดนี่มีคนงานเด้ออยู่หั่นน่ะ
อยู่บ้านแกให้อ่านแล้ว
มีคนงานอยู่เด้
อ่ะมึงจังหวะนี้ต่อพี่น้อง
มันมาอยู่แล้ว
มาบ่ เฮ้ยไหนโอ้จังหวะการยกสะดุ้งเราบ่ธรรมดาพี่น้อง
มาคือเก่ามันล่ะ
ลีลาการยกสึยกยอยกสะดุ้งบ่คือกันเด้พี่น้องเอา
มันก็มาคือเก่ามันล่ะมาทางเดียวแม่
เบิ่งดูพี่น้องข้าวเดียวครับ
มันบ่ไปใส่แม่บ่มีผู้ใดญาติแม่
บ่มันได้จักโลแล้วแต่มาตั้งแต่เช้าบ่ได้ไป10 โล20 โลแล้วบ่เนี่ย
แม่เอาขึ้นรถแล้ว
เอาบังไฟขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ยเสียง นี่ เทียงริ้วเลยครับ
เฮ็ดมักเท่ๆลงหันลง
เอา
ย่ำเอาง่ายๆ แนวที่ไปจกเที่ยวจกเที่ยวจกลงหัน
เอาจังหวะนี้ได้หลายแล้วครับเต้นดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้อง ปวดโพ่ข้างนี้เอาเบิ่งกันครับ
พ่อเฒ่าผมไทยโคราชบ่เป็นหยังนี่ เพิ่นเฮ็ดปั๊บเพิ่นได้เฮ็ดกินปั๊บนี่เพิ่น
โอ้สูตรทางโคราช
โคราชบ้านหมอกระเบื้อง
เอา ต้องใส่โอ่ง
ใส่โอ่ง
อย่าไปใส่ไห เพราะว่ามือ
มันจกยากนั่นได้กิน
ขันมือติดไหเราออกยากต้องทุบไห
โอ้ข้าอยู่หั่นแม่มึงเอ
มือใหญ่เด้
เดี๋ยวมันสิฆ่าหายเตี้ย
้ยว่าซั่นเลย
มือข้าไหนี่เอาออกว่าไรนี่ต้องทุบไห เอาจังหวะนี้ต่อครับพี่น้อง มาได้ปะ เอาเต้นออกแล้วพี่น้อง
มันหันที่ห้างว่าอาจจะตั้งว่าตั้ง
โอ้ยคักเลยครับเอาจังหวะนี้ครับสุดยอดครับ เอา
ตั้งเนี้ยคือไปตั้งจังน้อยมันบ่หัน
สุดยอดครับสุดยอด
เส้นหลอดนี้ปลา ร่างดีมันใคร
พี่น้องนี่ก็คืออาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้นะพี่น้องเด้อ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกทั้งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้นำด้วยนะครับ
ยัง
เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนละพี่น้อง
ขายอยู่คัน
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆไม่กันเมืองสนุกสนุกแบบนี้แหละครับเอา
สิซื้อบ่ เสียวจักโล
เมืองจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้ครับ
3 โล 100 จ้า แต่ว่ากิโลคือจังบ่เดี๋ยวมาเนาะบาท
เบิ่งกันครับตอนนี้ก็ หลังจากนี้ก็เสียปลามาขายแล้วพี่น้องมีคนอยากซื้อแล้วครับ3 โล 100ครับ มันจะว่านี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ไปแล้วครับ ยำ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 ครับ สุดยอดครับ
เอ้า
อ้าวหลุดก็มีครับเอามาขายปลาก่อนมาดิ ปลามาขายเอาปลามาขาย 3 โล 100 3 โล 100เอามาเลยเอามาเลย
เอากี่โลคะ
6 โล
6 โล
6 โล 200เอา
โอเคค่ะเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวจังหวัดสุดท้ายว่าสั่น
เอาอันสะดุ้งขึ้นไว้กันเดี๋ยว
เราข้างใจอยู่ว่าสั่น
ถ้าลังเทียไม่มามันจะ
แมนเอาจัดสะดุ้งซะก่อน เอาเราเสียปากขึ้นมาให้เบิ้งพี่น้อง
อันเฮา
เอาแข้งสะดุ้งก่อนเอา มาปลาสดๆครับ3 โล 100พี่น้องโอ้ยน้ำเลือกเยอะแล้วครับเพียงเอิกเราอยู่หมดแล้วพี่น้อง เอา
เอาสดหรือจะเอาที่อยู่ข้างบน
สดนี่แหละ
เอาสดเอาสดเอาซื้อน้ำแข็งใส่น้ำเด้ออย่าลืมเด้อ คันซื้อไปแล้วเอาน้ำแข็งใส่พร้อม
จ้า
เอ
มีน้ำแข็งให้ไม่เป็นไร
ซื้อน้ำแข็งใส่ยัก10 บาท
แวะซื้อเอา แข็งงูเขาเรียน
เอามาเลยพี่น้อง
โอ้ยอยู่นี่มันบ่10 โลหรอบอกจุ้งบ่
ดีใจน้ำดีใจน้ำได้100บาทนี่เอา หาเงินก็หาง่ายบาทนี่ โอ้เกินอยู่นะครับเกิน
มีแต่ตัวสวยๆด้วย
6โลอยู่อย่าง
โอ้กาย 10 โล
200 200
กาย
เอามาแล้วพี่น้องสุดยอดครับมาแล้วครับ